สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาฟังเสียงนะครับของนาบิล อานานะครับ หลังจากที่เจ้าตัวนี้ชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กชนิดที่ว่าขาดลอยเลยนะครับ แก้มือแบบทบต้นทบดอกนะครับ ดูว่านาบิลนี่มีความรู้สึกยังไงนะครับ หลังจากที่ชนะซุปเปอร์เล็กลงมาได้นะครับ ถึงแม้ว่าไฟต์นี้นะครับจะไม่มีการชิงเข็มขัดแชมป์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการชกนอกรอบก็ตามนะครับ แต่วันนี้นี่นาบิลเขาพิสูจน์ให้แฟนมวยได้เห็นแล้วนะครับ ว่าเขาพร้อมที่จะเป็นแชมป์โลก แล้วก็พร้อมที่จะเป็นเบอร์ 1 ในรุ่นนี้นะครับ เราก็มาฟังเสียงของนาบิลนะครับหลังเกมนะครับ ดูว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับ หลังจากที่ชนะซุปเปอร์เล็กนะครับ
ผมทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ให้กำลังใจผมนะครับผม แล้วก็ทำสำเร็จแล้ว ผมชนะแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์ผมมาครับ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆร่วมค่าย ทุกๆคน ครอบครัวผม พ่อแม่นะครับผม น้องผู้ชายผม ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ในนี้ผมอาจจะกล่าวไม่หมด แต่ว่าผมอยากจะบอกทุกคนว่าความในใจผมไปถึงทุกๆคนนะครับ ผมทำสำเร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วก็ไม่เจ็บตัวอะไรนะครับผม เจ็บเท้านิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรครับ แค่บวมเฉยๆ แล้วก็ใครที่ให้กำลังใจผมขอบคุณนี้ ไม่รู้พูดวนกี่รอบแล้ว ใครที่พูดอะไรไว้นะครับผม ทำด้วยนะครับผม ทำด้วยครับ ที่บอกว่าถ้าผมชนะ ถ้าผมแพ้ ถ้าผมชนะผมจะทำอะไร ก็ทำด้วยนะครับผม ผมรอดูอยู่นะครับผม ใครที่เห็นก็ไปทวงนะครับ ไปบอกให้มันหมดแล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับ ผมอยากดู ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ผมทำสำเร็จละ สำเร็จละ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆมากๆ เจอกันครับ ไฟต์หน้า จะเจอใครก็ค่อยว่ากันครับผม
ก็นี่แหละครับ นาบิลก็เปิดใจหลังเกมนะครับ วันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่านาบิลเองนะครับแก้เกมมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ น้อยคนนักนะครับที่จะชนะซุปเปอร์เล็กแบบชนิดที่ว่าขาดลอยขนาดนี้นะครับ ซุปเปอร์เล็กนี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ วันนี้นี่แรงปะทะแรงเสียดสีอะไรนี่ ออกอาวุธทีต่อทีนี่ โอ้โห นาบิลนี่หนักแน่นแล้วก็เข้าเป้ามากกว่าด้วยนะครับ ซุปเปอร์เล็กนี่เพลงเตะที่ว่าหนักๆนี่ก็เตะไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่านาบิลนี่แกร่งทั่วแผ่นนะครับ คำถามคือนะครับในรุ่นแบนตัมเวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์นะครับ ทั่วโลกนะครับ ใครล่ะครับจะมาเจอกับนาบิลนะครับ ใครจะมาปราบเขานะครับ ก็ถือว่าในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่นอกจากจะสูงแล้วนะครับยังเก่งด้วยนะครับ นี่แหละครับก็เหมาะแล้วนะครับที่ชั่วโมงนี้เขาจะเป็นเบอร์ 1 ในรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับเขาจะยังไม่เป็นแชมป์โลกตัวจริงก็ตามนะครับ เขาเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลอยู่นะครับ เราก็ต้องรอดูทางทีมงานวันนะครับ จะเอาใครนะครับมาเจอกับเขานะครับในไฟต์ต่อไปนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับ สูงๆยาวๆแบบนี้นะครับ เจอกับใครดีครับ แฟนมวยคิดว่านาบิลเจอกับใครก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ นี่ก็คือข่าวสารนะครับที่เราจะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับ ตารางการแข่งขันนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เพื่อนๆแอดไลน์มาที่ @py24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ